ถ้าเราพูดถึง clan เนี่ย clan เนี่ยก็อัปเดตมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็แนะนำว่าให้ไปหาอยู่กันนะครับใต้คลิปนะจะมีลิงก์ Discord ของผมอยู่นะครับลองกดเข้ามาได้นะครับลองเข้ามาหา clan ดูนะครับอาจจะมีคนเปิดแล้วก็รับคนอยู่ครับส่วนตัวผมได้รับไหมก็ก็ก็รับนะแต่ว่าต้องมีการ donate สักหน่อยนะครับก็ clan ผมก็ค่อนข้างจ่ายแพงหน่อยเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องดันนะครับดันให้เป็นอันอ่านี่ครับใช้หนึ่งร้อยห้าล้านเนี่ยใช้เยอะมากๆเลยนะสำหรับขั้นนี้นะก็เข้ามาก็ต้องช่วยกัน donate นะช่วยกันบริจาคนะจะได้ clan เวลขึ้นเร็วๆนะครับก็ก่อนจะไปรับชมนะว่า clan เนี่ยมีข้อดีอะไรนะครับผมขอแนะนำร้าน ZRG Shop ก่อนเลยนะครับมีบริการขายฮิ้วขายสัตว์ยักษ์นะครับขายเงินขายกุญแจขายน้ำยาขายของต่างๆนะครับเข้าไปดูในเพจกันได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีบริการนะครับรับสุ่มไข่นะบริการสุ่มไข่ยี่สิบสี่ชั่วโมงสิบสองชั่วโมงนะครับแปดชั่วโมงเลือกได้นะครับเข้าทักมาถามผมได้เลยนะครับก็ล่าสุดนะครับที่มีคนมาจ้างนะครับก็ได้หมาปักไปนะครับตัวหนึ่งนี่ครับผมขึ้นรูปให้ดูนี่ครับโชคดีมากๆเลยนะครับเขาก็ได้ไป
ขอแนะนำร้านซีมายช็อปบริการขาย ไอ ดี เกมไก่ตันต่างๆ ไอ ดี ไก่ตันผลเสือ ไอ ดี ไก่ตันโมจิผลตื่น ไอ ดี ไก่ตันเผ่า วี สี่ tier สิบ ไก่ตันอนิเมะแอดเวนเจอร์การันตีตัวละครและดองเพชรอีกมากมาย ทั้งยังมีบริการเติมเกมต่างๆไม่ว่าจะเป็น Free Fire อาร์ วี ลิงก์ Facebook และลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับ
โอเคผม clan มีข้อดีอะไรนะครับตอนนี้นะครับ clan ของผมเนี่ยมีเลเวลสี่นะครับอัปเกรดขึ้นเลเวลห้านะครับต้องใช้หนึ่งร้อยห้าล้านนะอย่างที่บอกไปนะครับซ้ายล่างนะครับคุณจะสังเกตเห็นโล่สีฟ้าๆนะครับเป็นโล่ clan นะครับเอาเมาส์ไปวางนะครับมันจะบวก status นะครับที่เราได้รับ walk speed นะครับก็คือจะเอาวิ่งเร็วนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือการเดินเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดินทั่วไปเนี่ยเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงเราเนี่ยจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นเคลื่อนที่เร็วขึ้นเนี่ยคืออะไรอ่ะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูตัวหนึ่งนะครับเนี่ยครับตอนมันตอนมันจะพุ่งไปตีครับมันจะเร็วขึ้นนะครับมันจะเหมือนแบบมันเดินเร็วอ่ะเหมือนใส่ agility charm นะประมาณนี้แล้วก็อย่างที่สามนะครับจะเป็น drop rate นะอันนี้ดีมากๆเลยนะครับก็ไปฟาร์มด่านสุดท้ายนะครับมีโอกาสที่เราจะ drop ของเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นผลไม้นะครับกุญแจ charmstone นะครับ potion หนังสือนะครับโอ้โหดีครับดีแนะนำว่าให้ไปหามากันนะครับแล้วก็อย่างที่สี่นะครับจะเป็น damage บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอ้โหตีแรงมากนะปกติคุณตีสมมติว่าตีห้าทีบวกไปอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของห้าทีเท่าไหร่วะ ก็ประมาณ ศูนย์จุดห้า ทีนะเยอะนะสำหรับผมถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเลเวลห้าเนี่ยบวกอะไรนะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนี่นะครับเลเวลห้าเนี่ยจะบวกการ drop เพชรนะครับแต่ว่านะอย่างที่บอกว่าขั้นห้าเนี่ยมันอัพแพงนะครับเราต้องร่วมมือร่วมใจกันนะถึงจะสามารถอัพเวล clan ได้นะครับแนะนำเลยผมแนะนำนะให้ไปหาข้าวกันครับก็ยังมีอีกหนึ่งภารกิจนะครับที่เราเข้ามาใน clan แล้วต้องทำนะครับก็คืออ่าตรงนี้เลย นะครับเอาไหนวะอ่ะนี่ครับ New Year Clan Battle นะครับนี่ครับถ้าเกิดอันดับหนึ่งเนี่ยจะได้เป็นฮิวโอนะเป็นยักษ์นกฮูกนะครับจะได้ทุกคนใน clan เลยนะบอกไว้ก่อนเลยเนี่ยจะได้ทุกคนใน clan เลยนะคนละหนึ่งตัวนะครับถ้าจบอีเวนต์นี้ไปเนี่ยตัวนี้ก็จะมีห้าสิบคนนะครับอย่างที่สองนะครับจะได้เป็น Blobfish Hoverboard นะครับแล้วก็จะได้เป็น Exclusive Food Egg นะครับแล้วก็ Cupcake Booth นะครับร้านตั้งขายของนะครับก็จะได้สี่อย่างนะครับมีที่หนึ่งที่สาม ที่สาม top สาม อ่ะแล้ว top สามก็คือน่าจะได้หนึ่ง สอง สามเนี่ยน่าจะได้ นะครับน่าจะได้อ่าสองอย่างนี้ นะครับส่วนอันดับหนึ่งเนี่ยก็จะได้สามอย่างเลยถ้าเป็นอันดับสองอันดับสามก็จะได้แค่สองอย่างนี้ นะครับแล้วก็อันนี้นะครับได้ทุกคนเลยนะครับได้ทุก clan เลยนะครับที่อยู่หนึ่งในห้าสิบ นะครับในห้าสิบคือหกสิบหกนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ อืมค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วก็ อีกประมาณสี่วันนะครับจะมีการรี clan แล้วนะครับก็คือรีดาวตรงนี้ นะครับดาวยิ่งเยอะนะครับก็จะยิ่งอยู่อันดับสูงนะครับดาวหาได้ยังไงนะครับ clan ผมก็มีคนมีดาวเหมือนกันนะครับนี่เลยเห็นไหมครับมีสามดาวครับมีเอ่อเดี๋ยวนะสามดาวนะวิธีการหาดาวนะครับก็นี่ครับ สุ่มไข่ครับ สุ่มไข่ถ้าเราสุ่มไข่แล้วได้ฮิวหนึ่งในสามตัวนี้เนี่ยเราจะได้หนึ่งแต้มหรือหนึ่งดาว นะครับ นี่ครับ hatch the most active huge pet นะ from base egg นะครับประมาณนี้นะสำหรับการเพิ่มดาวใน clan นะครับแล้วก็อีกสี่วันเนี่ย clan ผมเนี่ยก็จะเอาบ้างนะผมก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับแต่ว่าผมก็จะสุ่มแบบมาราธอนเลยนะครับก็อย่างที่บอกนะใครที่อยากจะรับสุ่มนะครับหรือว่าไม่มีเวลาสุ่มเองนะเปิดคอมไว้นานไม่ได้นะใต้คลิปนะ ZRG Shop มีบริการรับสุ่มไข่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับมีคนดูแลตลอดเวลาเลยนะครับผมนั่งอยู่หน้าคอมตลอดเวลาถ้าผมไม่อยู่ก็มีแอดมินคอยดูแล นะครับหรือจะซื้อจะซื้อฮิวเลยทักมาใต้คลิปได้เช่นเดียวกัน ก็สำหรับ clan นะก็เป็นประมาณนี้นะครับก็จะมีข้างล่างนะเขียนว่า ZRG นะเป็น clan ของผม นะถ้าคุณเอ่อมีเงินจ่ายหนักนะครับหรือว่าพร้อมจะเข้า clan ผมเนี่ย donate ก็ไม่รู้เท่าไหร่นะตอนนี้คนเต็มแล้วนะแต่ถ้าคุณ donate สูง donate เยอะนะก็ผมก็รับเข้ามาได้ นะครับก็คือมันจะมีบางคนเนี่ยเป็นเป็นรหัสไก่ของเขานะเข้ามาสุ่มแต่เขาก็ donate นะเห็นไหมถึงจะเป็นรหัสไก่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหาให้อันนี้ครับถึงจะเป็นแบบรหัสไก่เนี่ยนะครับเขาก็ยังคง donate อยู่นะอันนี้ถือว่าได้อยู่เนี่ยก็คือมีรหัสไก่ของผมด้วยแหละนิดนึง นะครับก็ถ้าคุณสนใจก็ทักมาได้ นะครับแต่ว่าต้อง donate สูงนิดนึงนะเพราะเราต้องดันให้ถึงหนึ่งร้อยห้าล้าน อ่ะโอเคครับเราจะมาพูดถึงหนังสือ นะครับหนังสือนะว่าควรใส่หนังสืออะไรถึงจะได้ฮิวนะครับผมบอกตรงนี้เลยนะคนใน clan ผมเนี่ยบางคนเนี่ยไม่ใส่หนังสือ บางคนไม่มี game pass เลยนะครับก็ยังสุ่มได้นะครับส่วนตัวของผมนะที่ผมใส่นะครับก็จะเป็นนี่ครับหนังสือ Lucky Egg นะครับทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเล่มนะเป็นเลเวลห้า เจ็ดเล่มนะและใส่ Shiny Hunter ไป นะครับ Hill Hunter ผมไม่ได้ใส่ เนี่ยผมอ่าไปเห็นคนหลายคนแล้ว Hill Hunter ไม่ใส่นะ ใส่ lucky สองเล่มสามเล่มแม่งได้เฉย บางคนได้ rainbow บางคนได้ shiny ไม่มี game pass ไม่มี game pass ไม่พอไม่ใส่หนังสือด้วยมันได้ได้ยังไง มันอยู่ที่ดวงนะอย่าเพิ่งไปสิ้นหวังแบบว่าพี่ผมไม่เติม game pass ผมจะเข้า clan พี่ได้ไหมผมสุ่มไม่ได้ มันสุ่มได้ครับ คือมันมีโอกาสได้อะผมลองมาหลายคนแล้วนะไม่ใช่ผมลองผมลองดูมาหลายคนแล้วนะครับพอคนที่สุ่มได้ผมก็ไปถามเขาว่าเออใช้หนังสืออะไรบ้างบางคนบอกว่าผมไม่ใช้ครับแอคจัดเลยแบบไม่ใช้หนังสืออะไรเลย แต่ว่าสุ่มได้อะแอคอะอืมเอาง่ายๆเลยคือแอค <laughs> นะก็นะก็โอเคอะแต่บางคนเนี่ยมีหนังสือนะครับสุ่มมาสองอาทิตย์อย่างเพื่อนผมเนี่ยสุ่มมาสองอาทิตย์นะครับ game pass ครบหนังสือครบ Hill Hunter lucky shiny อะไรโอ้โหครบหมดเลยนับมีสองเล่มสามเล่มไม่ได้เลยนะสักตัว <laughs> นะมันก็ดวงนะผมว่ามันยังอยู่ที่ดวงอยู่ดีนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับใครอยากจะได้ความรู้หรือว่าอยากหาอะไรก็ลิงก์ Discord ใต้คลิปนะครับหรือจะเป็นลิงก์เพจ Facebook ใต้คลิปก็ได้นะครับทักมาผมพร้อมตอบพร้อมให้คำแนะนำในการเล่นเกมนี้นะครับก็ชอบคลิปนี้ฝากที่จะกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ไปครับผมเย้อ่ะก่อนจะจบคลิปนะครับผมแถมเซตฟาร์มให้นะครับเซตฟาร์มที่ผมใช้นะครับก็นี่ครับจะเป็น Diamond Chest Mimic นะครับ Massive Comet Critical นะครับสองเล่มนะครับ Diamond หนึ่งเล่มนะครับแล้วก็เป็น Strong Pet นะครับ Trap Power นะครับแล้ว Magnet นะครับเซตนี้นะครับจะได้ทั้งอ่าเพชรนะครับแล้วก็ได้ทั้งของด้วยนะครับได้ทั้งของจาก Massive Comet นะครับที่ผมเอา Trap Power มาเนี่ยเพื่อให้มันตีในส่วนของกล่องกล่อง Chest Mimic นะครับแล้วก็ Massive Comet เนี่ยเร็วๆนะก็เลยใส่ Trap Power มานะผมมี game pass Auto Trap นะถ้าคุณไม่มีเนี่ยผมแนะนำว่าให้อ่าถอดนะใส่เป็นเพชรก็ได้นะครับหรือจะใส่เป็นอ่า Treasure Hunter ก็ได้เนี่ยตอนนี้เนี่ยผมต้องการฟาร์มเพชรไงก็เลยยังไม่ได้ใส่เป็น Treasure Hunter นะครับอ่ะผมใส่เซตนี้ก็ได้อ่ะได้เพชรเยอะนะเซตนี้แต่ก็จะได้ของช้านะตีพวก Comet อะไรเนี่ยนานนะประมาณนี้นะสำหรับเซตของผม